ภาพการกอดและหอมแก้มอย่างชื่นมื่นของสองนักแสดงสาวและผู้กำกับอับเดลลาทิฟ เคชิช เจ้าของภาพยนตร์ Blue is the Warmest Color ยังคงติดตาผู้ชมในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่หลังจากที่ผลงานเรื่องนี้คว้าปาล์มทองคำมาได้สำเร็จ ทั้งเลอาเซดูสและอเดลเอ็กซาโคปูลอสสองนักแสดงสาว ต่างใช้พื้นที่สื่อโจมตีผู้กำกับของเรื่อง ว่ามีพฤติกรรมข่มขู่ในกองถ่าย ทั้งการบังคับให้ทั้งสองเข้าฉากร่วมเพศอย่างยาวนาน โดยมีทีมงานผู้ชายอยู่เต็มห้อง และบังคับให้ทั้งสองทำร้ายร่างกายต่อหน้ากล้อง จนทั้งคู่ประกาศว่าจะไม่กลับไปร่วมงานกับผู้กำกับรายนี้อีกแล้ว พฤติกรรมข่มขู่ของผู้กำกับหนังเคยสร้างข่าวอื้อฉาวในวงการภาพยนตร์ฝรั่งเศสบ่อยครั้ง ทั้งตอนที่ผู้กำกับมอริส เพลาจากเรื่องโปลิส สั่งให้เชราเดปาเดอร์นักแสดงร่างใหญ่ตบหน้าโซฟีมาโซ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นนักแสดงสาววัย สิบแปด ปี จนนางเอกสาวไม่พอใจและปฏิเสธการร่วมโปรโมทผลงาน ส่งให้ผู้กำกับและนักแสดงรุ่นใหญ่ต่างออกมาวิจารณ์เธอว่าไม่เป็นมืออาชีพ หรือกรณีที่ชองโคลดบริโซผู้กำกับดังถูกลงทัณฑ์บนเป็นเวลาหนึ่งปี และปรับกว่าหมื่นยูโร หลังถูกนักแสดงสาวฟ้องร้องว่าเขาบังคับให้พวกเธอทำอนาจารต่อหน้ากล้อง ระหว่างการคัดตัวนักแสดงในผลงานปี สองพันสอง อย่าง Secret Things โดยหลังรับโทษ ผู้กำกับใหญ่ก็นำเหตุการณ์ดังกล่าวมาเป็นพล็อตเรื่องในผลงานต่อมาอย่าง Exterminating Angels เรื่องราวของผู้กำกับที่ตกเป็นเหยื่อนักแสดงที่หาประโยชน์จากการคัดตัวนักแสดง
Oh, come on. What do you mean roll video? We're
แม้แต่ในฮอลลีวูดก็มีกรณีขัดแย้งระหว่างผู้กำกับและนักแสดงบ่อยครั้ง ทั้งในกองถ่ายเรื่อง The Shining หนังสยองขวัญคลาสสิก ที่สแตนลีย์คูบริกสั่งให้มีการเปลี่ยนบทบ่อยครั้ง และถ่ายทำอย่างยาวนาน จนความตึงเครียดทำให้เชลลี่ดูวอลนางเอกของเรื่องถึงกับป่วยและผมร่วง หรือใน Apocalypse Now ที่ผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลากดดันให้มาร์ตินชีนถ่ายทำบททหารผู้ติดสุราซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยผู้กำกับที่ขึ้นชื่อเรื่องการข่มขู่ในกองถ่ายได้แก่เดวิด โอรัสเซลที่เคยมีประวัติไล่ทำร้ายนักแสดงประกอบในหนังเรื่อง Three Kings จนสร้างความไม่พอใจแก่ดาราอย่างจอร์จ คลูนีย์จนทั้งสองลงไม้ลงมือกัน หรือในผลงานต่อมาอย่าง I Heart Huckabees ที่รัสเซลโต้เถียงกับลิลลี่ทอมลินนางเอกสาวของเรื่อง จนระเบิดอารมณ์ทำลายข้าวของในฉาก ซึ่งคลิปที่ถูกถ่ายไว้ถูกเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ตในเวลาต่อมา อัลเฟรด ฮิชคอกผู้กำกับใหญ่ผู้เกือบทำให้ทิปปี้เฮเดรนนางเอกสาวจาก The Birds สูญเสียดวงตา หลังบังคับให้ใช้นกจริงในฉากจบของหนัง ซึ่งนกตัวหนึ่งจิกโดนแก้มเธอและเฉียดดวงตาไปนิดเดียว ซึ่งราชาหนังสยองขวัญเคยเปรียบเหล่านักแสดงเป็นเหมือนฝูงสัตว์ที่ผู้กำกับจำเป็นต้องดูแลเพื่อให้ภารกิจลุล่วง แม้ทุกวันนี้ผู้กำกับภาพยนตร์ไม่น้อยได้เลิกพฤติกรรมข่มขู่นักแสดงแล้ว หากผู้กำกับเจ้าอารมณ์รุ่นบรมครูเหล่านั้นเปลี่ยนวิธีการทำงานต่างไปจากเดิม ผลงานภาพยนตร์คลาสสิกหลายเรื่องของพวกเขาอาจเปลี่ยนไปจากการรับรู้ของผู้ชมในวันนี้